ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับใครบางคนนะคะออมไม่แน่ใจนะว่าความสัมพันธ์นั้นๆนะฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคู่มีแฟนอยู่หรือเปล่านะคะ มีครอบครัวแล้วมีคู่มีแฟนแล้วก็เลยแบบเป็นความสัมพันธ์แอบรักแอบชอบเป็นความสัมพันธ์รักซ่อนเร้นนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่กึ่งๆเหมือนเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์จะดูแบบดูทรงยังต้องเก็บงำอยู่นะเก็บเป็นความลับรู้กันสองคน แอบรักแอบชอบแต่ก็รู้สึกดีๆต่อกันนะคะหรือคุณอาจจะคิดถึงใครบางคนอย่างลึกซึ้งเลยนะคะที่รู้สึกสนิทด้วยเป็น safe zone อะไรอย่างเงี้ย นะคะแล้วคุณก็เหมือนกับตั้งใจแล้วว่าฉันจะอยู่ในความสัมพันธ์นั้นนะแบบไปเรื่อยๆนะคะเช่นว่าฉันตั้งใจไว้แล้วว่าเธอกับฉันเนี่ยเราร่วมงานกันเพราะฉะนั้นเราก็เอาเรื่องงานเป็นที่ตั้งเนาะแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันไปอะไรเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ มันเลยเป็นบรรยากาศของคำว่า เหมือนกับ ก็มีคนคนนั้นแหละอยู่ในความรู้สึกอยู่ในชีวิตคุณนะคะโดยที่คุณเอาเขาคนนั้นน่ะ เป็นความสัมพันธ์ในเชิงกัลยาณมิตรหรือเป็นเพื่อนนะคะอาจจะเป็น friend zone เพื่อนสนิทคนรักเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงนั้นแหละอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ให้อยู่แบบนั้นให้อยู่แบบนี้ไปก่อนนะคะก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะรู้กันสองคนรักซ่อนเร้นแอบรักแอบชอบหรือความสัมพันธ์กึ่งกึ่งเพื่อนหรือ friend zone ที่สงวนท่าทีกันและกันแต่ก็เหมือนเป็นเหมือนกับให้อยู่อย่างนี้นะคะอยู่อย่างนี้ไปก่อนจนกว่ามันจะถึงจุดหมายปลายทางนะคะหรือจนกว่าแบบเรื่องงานเรื่องเงินพวกเราจะสำเร็จร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยการให้และการรับนะคะความสัมพันธ์ที่ดีต้องมีการให้และการรับอย่างสมดุลแม่แนะนำให้ลูกใส่ใจความต้องการของคนรักและเปิดใจรับความรักที่เขามอบให้อย่างที่บอกอะ ภาพรวมไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหนโสดสนิท ไม่ชัดเจนหรือมีคู่มีแฟนแล้วความสัมพันธ์มันดูสงวนท่าทีนึกออกปะมันก็เหมือนให้อยู่อย่างนี้แหละก็อยู่ตรงนี้แหละนะคะอยู่กันอย่างนี้แหละแต่นะคะพ่อแม่บอกว่าเฮ้ยเราลองมีการให้และรับที่สมดุลดูดีไหมเขาให้เราเราให้เขาแฟร์นะคะการเปิดใจรับรู้ ความรู้สึกของกันและกันมากขึ้นการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้แสดงออกมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยนะเพราะว่ามันเป็นพลังงานของการงึมงำอมพนำหรือว่าการสงวนท่าทีค่อนข้างมาก นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องลองดูนะคะว่า เราอ่ะจะลองปรับได้ไหมนะคะในการที่เราจะใส่ใจเขามากขึ้น รับรู้เกี่ยวกับความต้องการของเขามากขึ้นแล้วเราเองก็เปิดรับ เปิดใจด้วยนะคะเปิดใจของตัวเองมากมากขึ้นด้วยนะคะในการที่จะ เปิดใจรับฟังเขาเปิดใจรับความรักที่เขามอบมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ลองดูเผื่อว่านะการให้และการรับที่สมดุลนี้นะคะจะช่วยทำให้ความสัมพันธ์นั้นดีขึ้นได้นะคะ